องศาวัด
สวัสดีค่ะ ก็มาอัปเดตน้องๆลูกสปิตนะคะ ที่ว่างอยู่เนาะณวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็มีทั้งหมด หก ตัวเนาะ ก็จะเหลือตัวผู้สอง แล้วก็ตัวเมียสี่นะคะ พร้อมรับกลับไปกอดได้เลยนะคะ ก็ดูน้องได้ที่คลองสิบนะคะ สายธัญญะจังหวัดปทุมเนาะ ชอบตัวไหนเลือกดูตามสีเชือกแล้วนะ เออนะคะ แล้วก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมแล้วกันเนาะ เด็กๆน่ารักแข็งแรงทุกตัวค่ะ อ้วนกลมขนแน่นนะคะ กินอาหารเก่งแล้วเนาะ อ่า เล่นกันสนุกเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวอุ้มให้ดูทีละตัวนะคะ อ่า เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะ อ่า น้องตัวผู้นะคะ เชือก เออ เขียวม่วงนะคะ นี่นะคะ นี่ด้านหลังนะคะ โตๆแล้วเนาะ นี่ ใหญ่กว่าฝ่ามือนะคะ กลมมากนะคะ เนาะ ตัวไล่ๆกันหมดเลยค่ะ อ่า ต่อไปอ่ะ ตัวนี้กำลังคาบลูกบอล นี่ ขี้เล่นมาก ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวเมียนะคะ มาลูก อ่า เชือกม่วงเหลืองนะคะ ดูตามสีเชือกเนาะ ชอบตัวไหนเนาะ ตาแป๋วเลยนะคะ ม่วงเหลืองเนาะ ส้นน่ารักเลยนะคะ อ่ะลูกอ่ะ อ่า ต่อไปนะคะ เออ ม่วงเทานะคะ ตัวม่วงเทาตัวเมียนะ ตัวบึกเลยนะคะ น้องตัวเมียเนาะ นี่นะคะ ในด้านหลังนะคะ แข็งแรงดีนะคะ กลมเลยนะคะ ขนดีมาก อ่า ต่อไปเชือกฟ้านะคะ น้องตัวผู้เนาะ นี่เชือกฟ้าเนาะ หล่อๆนะคะ อ่า ต่อไป อ่า เชือก เออ เชือกแดงนะคะ นี่ น้องตัวเมียนะคะ เนาะ น่ารักเหมือนกันนะคะ เล่นเก่งทุกตัวนะคะ อ่า ตัวสุดท้ายนะคะ อ่า น้องเชือกน้ำเงินนะคะ เนาะ เป็นตัวเมียนะคะ ตาแป๋วกลมโตเลยนะคะ เนาะ แข็งแรงทุกตัวเนาะ ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมแล้วกันนะ เด็กๆน่ารักทุกตัวนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ